เขาสามพันบทอุเอ้ย เอ้ย ห้าจี ทั่วเอ้ย
เขาเขาตางู
ทั่วทั่วไทยทั่วถึงทุกคนสถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร โอ้ยภาพแรกก็ยาก True ห้าจี เราแรงทั่วไทยค่ะ เขาสามพันบทอุเอ้ย เขาสามพันโบกอุบลราชธานี เออปราสาท True ห้าจี เร็วแรงทั่วไทย
ปราสาทเขาตางู <laughs> อะไรอะ True ห้าจี เราแรงทั่วไทย
เขาหินงู ราชบุรี ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร ระยอง ระยอง ผีเสื้อสมุทร
หมดเวลา
ผีผีเสื้อสมุทร
ไปเลยหมดเวลา
True ห้าจีเร็วแรงทั่วไทย
ผีเสื้อสมุทรเกาะเสม็ดและยอง ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ True ห้าจี เร็วแรงทั่วไทย
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ True ห้าจี เราแรงทั่วไทย ไดโนเสาร์ ขอนแก่นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ปราสาททราย ปราสาท True ห้าจี เราแรงทั่วไทย
ปราสาทเขาพนมรุ้ง บุรีรัมย์ ชาละวันพิจิตร เฮ้ย True ห้าจี เราแรงทั่วไทย
ประตูท่าแพเชียงใหม่ แล้วเพื่อนๆทายได้กี่ภาพลองคอมเมนต์มาเลย
ทรูทั่วไทย ทั่วไทย ทั่วถึง ทุกคน สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและดีแทค